นะครับที่นะครับหน้า ครับลำดับต่อไปได้พระกับพระ สมาทานศีลรับศีลกว่าพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สวดพระพุทธมนต์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ สัมปติสิทธิยา สัพพพยวินาสายปริตังโปรธรรมังคลา
สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัส สะ วิภาติเต วิปุลา นะภะ อา หะสะปัสสะตา
มา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มาทุกงานนะครับคนดีมีน้ำใจ ตาวางผ้าบนภูสายโยงวางตามยาว วางเสร็จแล้วปล่อยมือนั่งพนมมือ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า จาตา ขอบริจา ขอความรอบรู้ในกอง โนปันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิโอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สามปีหลวงปู่แกะหกปีแม่แม่บอกว่าสร้างพระถวายไปในหลวงรอเก้าไปปักธงที่ประเทศเยอรมันนี่นะครับตรงนี้นะครับ ท่านจะไปติดที่รถติดที่บ้านติดที่ตรงไหน นะครับเจ้าว่าปัจจุบันนิมนต์ท่านท่านเมตตา และเดี๋ยววันพรุ่งนี้ไปนั่งปลุกเสก ท่านนี้ก็จะเข้าเวลา ที่จะได้เริ่มพิธีในการบำเพ็ญกุศล เงินทองนองไหลมาให้สุขโบราตลอดไปอย่าได้จน ทั้งอย่าเจ็บเหน็บช้ำกรรมดีช่วย